สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจตาสตอรี่นะคะ ตอนนี้ป้าแตนกำลังจัด วัดที่แบ่งให้กับยูทูบเบอร์เป็นช่องๆนะคะ
ตั้งแต่คือว่าเราจะขับรถ อี พี สกินกันด้วยนะครับก็คือเราก็คือเรา
มีป้าป้ามีปัญญาต่อไปอ่ะ จะมีอยู่ ค่อยเป็นไปเพราะตังก็เก็บเล็กผสมน้อย เพราะฉะนั้นก็ช่วยวนลงใส่คลิปด้วยนะคะ
ครับ
ก็ประมาณนี้แหละจะเป็นลักษณะ แบบนี้แบบนี้แล้วก็ ข้างหน้าบ้านยูทูบเบอร์ต้องติดชื่อชื่อบ้านด้วย
ที่ช่องของที่บ้าน
ชื่อช่อง
อ่า
คือว่าเรื่องจริงนี่เรื่องจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วฟังใช่
เป็นยกตัวอย่าง
เฮ้ย
ยกตัวอย่างให้เจ้าใจ
แล้ว แล้วทุกคนต้องตกแต่งหน้าบ้านให้ดูแบบ
สวยงาม
สวยงาม ตามเอาตัวเอง
แล้วแล้วบ้านนี่อันเดียวกันแบบเดียวกันแบบเดียวกัน
เฮ้ย
จริงๆแล้วแบบเดียวกันแต่ไม่มีทุน
แบบนี้ก็ยกใครยก ยกมาเลย
โคเป็นงั้นอ่ะ
พอพอพอจะไม่อยู่ก็ออกไปเลย
ยกแล้ว ต้องไปยกแล้ว
แต่ว่าถ้าป้าถูกวันที่หนึ่งนะป้าทำให้
โอเคใครป้าถูก
ยกมาแล้ว
ฮะ
ตายพอดี
นี่แหละ
นะครับ
ก็
คนนี้คนนี้ระวัง เอาเอาเอา
นี่แหละข้างล่างข้างในคือลานนะ
ครับ
อ่าข้างๆจะเป็นลานจอดรถ
มาแล้วจะได้ไม่ได้อยู่สกุลแล้วพี่สาวที่จะได้มาอยู่นี่แล้ว
ห้องพักจะไม่มีที่จอดรถ
อ่า
จอดลานเดียวกันหมดเลย
จอดพูดเนาะ
ใช่ริมทางเลย แล้วก็ตรงกลางจะเป็นสวน
เป็นสวนจอด
เป็นสวนหย่อม เป็นอะไรที่เดินเข้ามาแล้ว มีอะไรที่ต้อง ตื่นตาตื่นใจแล้วก็น่ารักขึ้นยิ้มอะไรประมาณนี้แหละแล้วแต่คน
ที่จอดรถต้องเขียนป้ายไหมป้า
ถ้าเป็นผู้ประจำ
สองไผ่สองมันมันบอก
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ถ้าเป็นประจำที่ไปก้าวหลังนี้หรือว่าเดี๋ยวที่ทีนึง
หลังไม้
เพราะขนาดบ้านยังแค่เราๆเอาก่อนนะจะไปทำเป็นป้าย แต่ถ้าอยู่ประจำนั่นจะมีป้ายจอด
ไม่ถ้าสมมุติว่าอยู่ประจำหนูก็จะไปปักป้ายว่าช่างพงก็จะนอนในรถไปเลย
นอนรถไปเลย
อ้าว
โอเคไปช่างพงไม่เอาห้องก็ไม่เป็นไร
โอ้ยหนูได้ชัยโยชัยโย
เอ้า ช่างพงไม่เอาห้องไง
เอาแล้วป้าพูดแล้วนะเมื่อกี้
ก็บอกว่าจอดนอนในรถแล้วก็ถือว่าความทุ่มเทของช่างพงกับแม่มาต่อยสุดยอด
เอาป้าบอกแสดงว่าช่างพงไม่เอาก็แสดงว่าหนึ่งในนั้นก็มีช่างพงใช่ไหมคะพี่พี่ ใช่ไหมพี่นาทีหนูไม่ได้คิดเองใช่ไหม หนูไม่ได้คิดเองใช่ไหมคะ
ใครที่ขายของดีอ่ะ
ไม่ได้คิดเอง
ไม่ได้ขายของดี
แต่ว่าดู
ขายทีพี
แต่ว่า
ขายดีอ่ะ
แต่ว่าป้าดูท้ายคลิปช่างพงไม่ไม่เคยขายที่พี่ตะกินเลย
อ้าวเหรอ
ต้องฝึกขายแล้วนะ
อ้าว
ใช่ไหม
ของผมมีไหมป้า
เพราะป้าดูทุกคนที่มาอยู่ที่นี่นะ
ของผมมีไหม
สองเดือนหลังมาเนี่ยป้าจะป้าดูทุกไลฟ์ทุกคลิปเลยนะ
อ่ะพี่น้องพี่น้อง
นะ
แอดมินโปรดทราบถ้าดูคลิปนี้แล้วแอดมินเข้ามาขายของในคอมเมนต์ด่วน
ดูนะ
ฝากแอดมินเข้ามาขายของให้แม่ด่วนนะ
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้
ฝากสินค้าที่จะกินด้วย
ประมาณนี้นะ เดี๋ยวตรงนั้นก็อาจจะเป็น ร้านกาแฟยูทูบเบอร์ก็ได้แต่ยังไม่มีทุนแต่ว่าเป็นเกริ่นไว้คือเว้นที่เอาไว้
ป้าผมบอกนะ
ร่วมด้วยช่วยกันเดี๋ยวหนูบอกให้แอดมินขาย
อย่างนี้
ที่ที่ป้าแตน
จะโล่ง
หมายถึงว่า
แล้วก็เป็นลาน
เพราะท้ายคลิปไม่ได้ลงสินค้า
ก็ได้เนอะที่เราทำกันเนี่ย
โอเค
เป็นอนาคตที่เราค่อยๆ
ป้าป้ามันมันจะมีที่ให้เราไปสวดมนต์วันพระไหม
นี่ลานนี่ไง
ลานข้างหน้าใช่ไหม
ตรงกลางนี่ป้าปล่อยโล่งนะปล่อยโล่งเป็นลานเป็นสวน หน้าบ้านยูเปอร์จะเป็นสวน แต่ตรงนั้นจะเป็นลาน เอาละลานปู่อะก็ตรงนู้นไง
ด้านหน้า
ด้านหน้าหันหน้าไปทางตรงสระบัวอ๋อตรงนู้นประมาณนี้ก่อนคร่าวๆ
ไปทางสระบัว
ตามตามความคิดป้าป้าคิดไว้
งั้นเราไปเลาะสระบัวกันนะคะ
ไปดูแล้วเมื่อวานลุงอ่ะป้าคุยกับลุงแล้วลุงบอกยอมป้าทุกอย่าง
โอ้
อะไร
ฉะนั้นป้าเป็นคน
เพราะอะไร
เพราะถ้าไม่ยอมจะทำไม
เขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย
ตกลงปูหันหน้าไปทางสระบัว
ก็จะประมาณนั้นก่อนคือคร่าวๆหนูคิดคร่าวๆไว้ให้หนูเขียนแบบเองคร่าวๆเองก็ประมาณนี้แหละ
นะคะพี่น้อง
แต่ถ้าใครอยากได้บ้านสวยๆก็ก็
อ่ะพี่น้องนะไม่ต้องไปซื้อผ่านช่องอื่นนะคะมาซื้อผ่านช่องช่างพงคนเดียวเลยนะคะจำไว้นะคะต้องซื้อผ่านช่องช่างพงเท่านั้น ผลิตภัณฑ์จากบริษัทมูลโอมเด้อพี่น้องเด้อฝากซื้อด้วยนะคะฝากซื้อด้วยสวัสดี
มา ที่พีเขายกเลิกแล้วใครอยากได้
ค่ะ
มาหาผมนะ
ไม่เอา
เขาย้ายมาหมดเลย
ลำพังร้านหนูยังไม่มีปัญญาย้ายเลย
มาได้
พี่ไทยไปไหนนะ
มันสิบเจ็ดนาทีต้องอัพที่ไหนเนี่ย
เอาได้สิบเจ็ดนาทีเหรอ ก็แบ่งครึ่งไงคะ แบ่งครึ่ง
อยากแบ่งครึ่งยาว
แบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งเป็นสองคลิป
โน่กระเป๋าอยู่หันเด้อครับพี่รถเอาอันเอากระเป๋าป้าขอใช้รถคันนี้เด้อ
ไปไปฉี่ด้วยกันไปฉี่ ทางนี้มันไปฉี่ได้นะ นู่นมองไปก็เห็นบ้านเขาอะจะไปฉี่ ตรงนู้นน่ะเหรอ
นะครับแต่นี่ไปถึงนู่นนะห้าหลังนะครับตรงที่มีพุ่มไม้นะห้าหลัง แล้วก็ยาว
โครงการ บ้าน
นะครับที่จะวาง
ยู ทูบเบอร์
นะครับ ก็รอดูข้อมูลรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ยังไงนะใช่ยังไงนะ
ก็ อ๋อตำแหน่งบ้านนะครับ จากนี้ทั้งหมดข้างหน้าเนี่ยห้าหลัง ตรงนี้ห้าหลังแล้วตรงนี้สี่หลัง
ลื่นลื่นลื่น ไอ้ลื่น
ไม่เอาครับข้างหลังนี่ไม่มีมีแต่คันแทนะครับ
รอให้ได้แปดนาทีก่อนนะคะ โอ๊ย
ข้างหลังนี่แหละครับ
เขาไม่เรียกคันแท
ฮะเขาเรียกอะไร
คันคู
อ๋อคันคู
คันคู
เรียกคันแท
เอาแล้วและอันไหนเขาเรียกคันแทล่ะ
ว่าคันภาษาอีสานสิคันแท
อ๋อแต่อ๋ออันนี้คันคันคูนะคันคู
คันคูสะ
ครับก็จะมีบ้านนะครับก็ได้ยินคร่าวๆนะครับก็ช่างพงนะครับจะจะได้ก่อนนะเป็นคร่าวๆป้าพูดกับทีมนี้ ช่างพงห้องแรกนะครับจะเป็นทีมทีมช่าง เอ่อป้าจะเอาทีมช่างมาลงก่อนนะครับเพราะว่าทีมช่างเนี่ย ก็จะได้เอ่อเป็นคนที่จะต้องพัฒนาสร้างแล้วก็ เอ่ออะไรต่างๆนะก็รอดูป้าก่อน
เลย
นะครับคือตรงนี้วางวางคร่าวๆนะ เอฟ ซี ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวรอดู ว่าคือวาง
ฟังฟังพี่ชัยชาแนลพูดนะคะ
ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถ องค์ปู่อยู่ข้างหน้าครับ องค์ปู่อยู่ข้างหน้า อ่าสาบัวด้านนู้นเป็นฝั่งฝั่งนู้นเป็นสาบัวนะ นะครับ นะครับส่วนส่วนใครจะรู้บ้านลุงมั่นป้าอยู่ตรงไหน
ก็ไปเอาไอ้โทรศัพท์ลุงไปนู่นให้หน่อยดิ ยกขา
อ้าวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาววินเทจด้วยนะจ๊ะ